ทรงพระเจริญ เป็นบุญของหม่อมฉันเพคะ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญค่ะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
องค์ทีทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญเพคะ ขอบคุณมาก ค่ะ แล้วมาเที่ยวพิษณุโลกบ่อยๆนะคะ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ค่ะ โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ บ๊ายบาย